ก็สวัสดีนะครับ พบกับเรานะครับผมทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel นะครับผม วันนี้วันที่ 26 เนาะ ครบรอบ 4 เดือนของน้องแสงจันทร์นะครับ วันนี้ นะครับนอนยังไม่ตื่นเลยเนาะ <laughs> นอนช่วงเช้าๆครับผมเมื่อคืนฝนตกหนักเลย ไม่ตื่นนะลูก ไม่ตื่นเลยครับเนี่ย นอนสบายครับเช้าๆอากาศดีครับผม เดี๋ยวพ่อควานเข้าไปทำความสะอาดก่อนครับผม แป๊บนึงครับ นี่นะครับ มันยืดตัวแล้ว จะตื่นแล้วเนาะ ใกล้จะตื่นแล้วครับ ก็กระพือหูแล้วครับใกล้จะตื่นแล้ว เจ้าชายของเราในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวพ่อควานเราเก็บขยะก่อนนะครับผม เราดูว่าพ่อควานเก็บเสร็จจะตื่นไหมครับ มาตามไปพบกันเนาะเดี๋ยวพ่อควาน นะครับอ๋อ ตื่นแล้วครับนี่ <laughs> ตื่นแล้ว ดูสิครับ ดูสิครับ บิดขี้เกียจเลยครับนี่ กลางคืนไม่ยอมหลับนอนครับกลางวันก็ นี่นะครับ นะครับโซเซโซซายแล้วครับ ตื่นขึ้นมาจะทำยังไงครับอันดับแรกเนาะ โอ้ ตื่นขึ้นมาได้อะไรเคี้ยวน่ะฮะ แสง หนูได้อะไรเคี้ยวลูกตื่นขึ้นมา ได้อะไรเข้าปากแต่เช้าแท้ ฮะ เลยครับ จับจับจับเลย เคี้ยวอะไรลูกหืม อมไว้แต่เมื่อคืนมั้งครับเนี่ย <laughs> โอ้ดูหาวนอนครับ ดูน้องแสงจันทร์หาวนอนครับดู <laughs> เหมือนคนเลยเนาะ <laughs> การหาวนอนด้วยเนาะ โอ้ โอ้ย ทั้งบิดขี้เกียจมีทั้งหาวนอนครับผม ลูกชายใครเนาะนี่เนาะ เป็นไรเนาะ เป็นไรครับ เป็นไรครับผม โอ้ตื่นขึ้นมาก็หาเลยครับ ใส่ปากเลยนะครับ กินนมสิลูก ฮะ เคี้ยวได้หรือบ่ยานั่นนะ พอควานเก็บขยะแป๊บนึงครับผม นี่ครับ เริ่มอ่อนนะครับตื่นขึ้นมาเนาะ หลังจากบิดขี้เกียจเสร็จแล้วก็เริ่มอ้อนแม่แล้วครับผม อ้อนแม่ทำไรเนาะอ้อนแม่กินนม <laughs> อันดับแรกต้องอ้อนก่อนครับถ้าไม่อ้อน ไม่ได้กินเนาะ <laughs> อ้อนแม่ก่อนน้องแสงจันทร์ของเรา บิดขี้เกียจเสร็จก็ต้องอ้อนแม่ครับผม นาน อ้อนแม่เสร็จทำยังไงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแม่ๆครับผม หลอกกินนมแม่นี่หว่า <laughs> น้องแสงจันทร์ของเราครับผม อ้อนแม่เพื่อหลอกกินนมครับผม ยอนัดไอ้ไหม ไม่ฟังด้วย อ้อนคุณแม่แล้วอยากกินนมเองเนาะ ฉลาดมากเลยครับผม ขอความเก็บขยะไม่ทันครับอัปเดตให้คุณแม่ได้ดูก่อนเนาะ แล้ว อร่อยไหมครับแสง คุณแม่อยากกินนมนี่เองครับผม ดูสิครับ คุณแม่ได้กินถ้าคุณแม่ได้กินหญ้าแบบนี้เขาจะนิ่งครับผมจะไม่โยกครับ ถ้าโยกปุ๊บน้องก็กินไม่ สะดวกเนาะ ก็จะหลุดบ่อยหลุดบ่อยแล้วทีนี้ก็มีอารมณ์ครับ โอ้โห <laughs> มีอารมณ์โมโห เช้าตื่นขึ้นมาครับผม พฤติกรรมของน้องเนาะ อัปเดตให้ดูพฤติกรรมของน้องครับผม ยังไม่อิ่มเลย ขอต่ออีกนิดนึงครับคุณแม่ขอต่ออีกนิดนึงครับ ผมยังไม่อิ่มเลย ตื่นขึ้นมาก็หิวเลยครับผม โอ้ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่ครับผม ยังสลึมสลืออยู่เลยครับ ฝั่งนู้นไม่กินนะลูก ไม่อ้อมไปกินฝั่งนู้นเหรอครับ ดูครับจะอ้อมไหมครับ อ้อมมันพึกถึงพอควานคิดไหมไม่อ้อมครับวันนี้ไม่อ้อม ทำไรน่ะลูก แสงเอ้ยทำไรลูก โอเคครับหลังจากเสร็จภารกิจเนาะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้น้องช้างครับผมได้ทานน้ำกันครับกินน้ำกันเนาะ ดูสิครับ <laughs> น้ำกินน้ำยังอ้อนแม่เลยครับผม ล้างหน้าล้างตาให้น้องก่อนครับผม เช้าๆนี้เนาะ ได้สดใสครับสดชื่น เพิ่งตื่นนอนเนาะ กินน้ำกินท่าครับ ล้างหน้าล้างตา แปรงฟันเนาะ <laughs> ล้างหน้าหน่อยคุณแม่ล้างหน้าให้น้องหน่อยครับ อยากล้างเองแม่จ๋าอยากล้างเอง <laughs> ให้แม่ล้างอีกลูกไปลูก ต้องลดตัวนะล้างแต่หน้าพอเช้าเช้าเย็นอากาศเย็น ที่ตาเยอะแยะเลย ผู้บ่าวตื่นสายเนาะ วันนี้ผู้บ่าวตื่นสายครับผม ดูสิครับดูสิครับ ดูสิครับ ดูสิครับ โอ้ ไม่ใช่ดื้อหรอกครับซนครับผม บอกอะไรกันนะ จะอะไรอาบน้ำแต่เช้าเลยบ่ผู้บ่าว ผู้บ่าวจะเล่นน้ำแต่เช้าเลยบ่ลูก พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วพอแล้วจะลาเลยเถอะ นี่แหละครับ หลังจากอาบน้ำ โอ้ จะหากินน้ำล้างหน้าล้างตาเนาะ เช็ดขี้มูก <laughs> ล้างขี้มูกเสร็จก็อย่างนี้แหละครับนี่ <laughs> ก็สดชื่นเนาะ เช้าๆ นี้ครับผม สดชื่นเหมือนเดิมทุกๆ วันครับผม ปกติครับผม วันนี้ดูแล้วก็อาการปกติครับ สดใสเหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรแทรกซ้อนครับ พ่อควาญก็จะเช็คทุกวันอย่างนี้แหละครับผม ดูอาการของน้องทุกวันทุกวันครับ ก็น้องก็ไม่ได้ออกไปไหนครับ พูดง่ายคือออกไปไหนไม่ได้เลยเนาะ แสงเอ้ย มาทักทายแม่ๆ หน่อยลูกเร็ว แสงครับ เนี่ย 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 ทางนี้ ทางนี้ วิ่ง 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 เร็ว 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 โอ้ย หน้าตาตื่นมาเลยครับผม สวัสดีครับ ไหนวะ อยู่ไหนนะ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ ไหน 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 เอาใหญ่ครับ วันนี้คึกใหญ่เลยครับ เห็นไก่ครับ ไก่เยอะแยะเลย อยากมีเพื่อนเล่นครับผม อยากมีเพื่อนเล่น สดใสร่าเริงเหมือนทุกวันครับผม วันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเนาะ เช็คดูครับ พ่อควาญจะเช็คร่างกายเนาะ พูดง่ายคือเช็คร่างกายเขาทุกวันครับผม เช้าๆ ครับ เอาแล้ว เล่นแล้ว เริ่มเล่นกับแม่ครับ วันนี้ก็ครบรอบ 4 เดือนของน้องนะครับผม วันนี้ครบรอบ 4 เดือนของน้องแล้ว ก็ดีใจครับผมที่น้องก็เพิ่มอีกเดือนหนึ่งเนาะ เป็น 4 เดือนแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว เร็วมั้ง เร็วแป๊บเดียวก็ถึง 4 เดือนนะครับ เร็วมากๆ เลย แสงเอ้ย ทำไรลูก ทำไรครับ เล่นใหญ่เลยครับ สดชื่นครับผม ล้างหน้าล้างตาแล้วก็สดชื่นเนาะ น้องก็สดชื่นครับผม เช้าๆ นี้ พ่อควาญไม่กล้าเข้าไปครับ พอเข้าไปแล้วไม่ได้อัปเดตให้แม่ๆ ได้ดูนะครับผม วิ่งหาแต่พ่อควาญครับผม ก็อัปเดตให้ดูห่างๆ เนาะ <laughs> ป้อนแม่ใหญ่เลยครับ ถูคันครับผม ไล่ไก่ <laughs> ไล่ไก่แล้ว ดูสิครับ เล่นพิเรนทร์นะ เล่นพิเรนทร์มากครับ น้องแสงจันทร์คนนี้ แม่ขอกินนะ แม่ขอให้ พ่อควาญเช้าๆ เห็นน้องตื่นขึ้นมาแล้วก็สดใสร่าเริงอย่างนี้ พ่อควาญก็สบายใจเนาะ ก็เหมือนทุกคนนะ เหมือนลูกในไส้ครับผม ลูกเราจริงๆ เนาะ ถ้าเขาตื่นมาหงอยๆ เหงาๆ <coughs> ก็ไม่สบายใจครับ ถ้าตื่นมาแล้วครึกครื้นอย่างนี้ สดชื่นอย่างนี้ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับแม่ๆ ครับผม ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณนะครับแม่ๆ FC ที่ติดตามน้องแสงจันทร์อยู่ทุกวันนะครับผม ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะพ่อควาญยังไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วครับ <laughs> นานๆ ทีครับ เพราะว่าพ่อควาญไม่ได้ไปไหนเลย วัดเช้าๆ ก็อยู่กับน้องช้างอยู่แต่ที่เดิมๆ เนาะ ไม่รู้จะไลฟ์ยังไง <laughs> ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแม่ๆ ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ถ้าอยากจะดูความสดใสของน้องแต่ละวันก็พ่อควาญจะไลฟ์สดทุกวันครับ 5 โมงเย็นเนาะ ถึง 3 ทุ่มครึ่งครับผม สำหรับวันนี้นะครับ พ่อควาญก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายสิลูก มีความสุขจังเนาะ แสงเอ้ย ทำไมมีความสุขแท้ <laughs> เดี๋ยวระวังตีลังกาด้วย <laughs> ระวังตีลังกาด้วยลูกพี่ ดูสิครับ ดูจะกินนมนะครับนะ ดูท่าพี่ลีนะครับ <laughs> เล่นกับคุณแม่ครับ เช้าๆ ครับ สดใสเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ